สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Catch ไฟว์ ไอ ที ครับ เวลาดีๆหนึ่งทุ่มตรงนะครับ ที่เราจะกลับมาเจอกัน วันนี้ผมก๊อฟทีแมนครับ จะมาแนะนำวิธีการแก้ไขปัญหาไมโครโฟนเสียงไม่ดังใน Windows สิบเอ็ด ครับ เนื่องจากมีน้องๆสอบถามมาครับว่าเริ่มใช้งาน Windows สิบเอ็ด แล้ว และพบปัญหาว่าไมโครโฟนที่ใช้งานเนี่ยเสียงไม่ดังแก้ไขยังไงได้บ้างครับ วันนี้พี่ก๊อฟเลยจะแนะนำวิธีการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นนะครับในการเช็คในส่วนของไมค์นะครับว่าทำงานหรือเปล่านะครับ แล้วก็มีการตั้งค่าอะไรบ้างที่ทำให้ไมค์นั้นไม่สามารถใช้งานได้ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าขั้นตอนในการแก้ไขปัญหาไมโครโฟนไม่ดังนั้นทำยังไงได้บ้างครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการแก้ไขปัญหาไมค์เสียงไม่ดังใน Windows สิบเอ็ด ครับ ก่อนอื่นครับวิธีขั้นตอนแรกที่พี่ก๊อฟอยากแนะนำก็คือ เราต้องเช็คก่อนว่าอะไรที่เป็นปัญหาระหว่างอุปกรณ์ก็คือตัวไมค์ในคอมพิวเตอร์นะครับหรือไมค์หูฟังนะครับที่เราใช้งานอยู่ หรือเป็นที่ตัว Sound เป็นที่ตัว Driver หรือเป็นที่ตัว Windows นะครับเราต้องแยกก่อนเป็นที่ฮาร์ดแวร์หรือซอฟต์แวร์นะครับขั้นตอนแรกคือการเช็คก่อนว่าอะไรที่ไม่ทำงานนะครับเริ่มต้นนะครับให้เข้ามาที่ Start ครับกดมาที่ Start ก่อนเลยนะครับ กดมาที่ในตัวของ Setting ครับนี่เลยนะครับ จากนั้นเข้ามาที่หัวข้อ Sound ครับ สิ่งแรกที่เราต้องรู้ก็คือเราจะต้องเห็นไมค์นะครับในส่วนของ Input คือเอาสัญญาณเข้านี่คือไมค์นะ Input ต้องทำงานนะครับก็คือเนี่ยนะครับ Input แรกก็คือ Microphone Array เนี่ยก็คือตัวนี้เป็นไมค์ในตัวของตัวโน้ตบุ๊กก็คือไมค์กล้องนะครับตัวนี้เป็นไมค์ที่กล้องนะครับเราสามารถเห็นไหมติ๊กทำงานอยู่ ถ้าเกิดเราไปติ๊กที่ Stereo Mix นะครับอันนี้ก็คือต้องไปต่อแจ็คต่อหูฟังนะครับต้องแยกกันก่อนว่าไมค์ตัวนี้ที่เราเลือกเนี่ยถูกต้องหรือเปล่านะครับ สมมุติว่าเราบอกว่าไมค์นี้ที่ตัวกล้องไม่ทำงานนะครับเราก็ติ๊กเข้าไปที่ตัวนี้ กดเข้าไปดูครับ สิ่งที่เราต้องดูต่อมาก็คือเนี่ยเราต้อง test ครับเห็นไหมมันมี start test นะครับวิธีการ test ก็คือให้กด start test ครับ แล้วเราก็พูดเลยครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมนะครับแล้วก็ดีดนิ้วก็ได้ฮะเนี่ยนะครับจะเห็นว่าตัวเคาะไปที่ไมค์ก็ได้ครับเนี่ยจะเห็นว่าตัวนี้ทำงานอยู่หรือเปล่า เนี่ยฮะคือขั้นตอนแรกนะครับแล้วเราก็หยุด stop test เห็นไหมครับพอ stop test เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะบอกเลยว่าเฮ้ยสัญญาณไมค์ทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คืออย่างแรกเรารู้แล้วว่าไมค์ทำงานนะครับ ในกรณีที่ไมค์ไม่ทำงานอันละต่อมาเลยนะครับถ้าเกิดสมมุติว่า start test แล้วไมค์ไม่ทำงานนะครับให้คุณลง driver sound ใหม่นะครับ driver sound ก็คือพี่ก๊อฟทิ้งลิงก์ไว้ด้านบน วิธีการลงเหมือนคลิปนี้เลยนะครับเพียงแต่ว่าอันเนี้ยต้องไปดาวน์โหลดแล้วก็เช็คออกมาแล้วก็ใช้ driver Windows สิบ ติดตั้งใน Windows สิบเอ็ด แทน เพราะคอมพิวเตอร์บางรุ่นเนี่ยจะไม่ได้อัปเดตให้เป็น driver Windows สิบเอ็ด อยู่นะครับเลยใช้ Windows สิบ เนี่ยนะครับ driver Windows สิบ เนี่ยติดตั้งแทนได้ อันนี้อันดับแรกก่อนนะครับ หรืออีกอันนึงก็คือถ้าไม่ติด เอ๊ะ เราจะลองอีกอันนึงก็ได้นะครับ ก็คือหาไมค์นะครับ หาไมค์อย่างเช่นไมค์ ยู เอส บี เนี่ยมาเชื่อมต่อซิ เอ๊ะ มันเป็นที่ตัวซาหรือเป็นที่ตัวไมค์นะนะครับ แล้วก็เสียบออกไปนะครับ เชื่อมต่อเข้าไปนะครับ พอเราเชื่อมต่อปุ๊บนะครับ เราก็กลับไปที่หน้า ตัวไมค์นิดนึงนะครับ พอเราเชื่อมต่อไมค์ใหม่จะเห็นว่านี่ครับชื่อไมค์ปรากฏเลยเห็นไหมเป็น Jabra รุ่นนี้นะครับ และจะเห็นว่าตอนนี้เราพูดเป็นเสียงเห็นไหม ดีดขึ้นมาเลยเนี่ยสถานะเสียงนะครับ แต่กลับกันถ้าเกิดเราไปเลือกที่ไมค์ที่ตัว Microsoft ทำทำงานไหมทำงานแต่ว่าเห็นไหมมันเบามากเลย อันนี้จะเป็นที่ตัวไมค์แล้วนะครับ คุณภาพของไมค์นะครับ ก็จะเห็นว่าเสียงเนี่ยมันจะขึ้นมาแค่นี้เอง แต่ถ้าเป็นไมค์ตัวนี้นะครับ ระดับเสียงก็คือจะชัดเจนเลย นี่ก็หมายความว่าไมค์ตัวนี้ทำงานนะครับ ตัวตัว driver ต่างๆเนี่ยไม่มีผลอาจจะเป็นที่ตัวไมค์หรือเปล่านะครับที่ไม่ทำงานนะครับ ก็อาจจะต้องเปลี่ยนหูฟังเปลี่ยนไมค์นะครับ เพื่อให้มันทำงานมากขึ้นนะครับ นี่คือสิ่งที่เราต้องรู้ก่อนว่าอะไรที่เป็นตัวเสียนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ เรารู้แล้วว่าไมค์นั้นทำงานนะครับ ตัว driver นะครับเราลงแล้วทำงาน แต่เอ๊ะทำไมอะครับมัน test ไปแล้วก็ทำงานแต่แอปพลิเคชันเนี่ยครับมันไม่สามารถใช้งานได้ เกิดอะไรขึ้นครับพี่นะครับ ขั้นตอนต่อมาคือตอนนี้เรารู้แล้วว่าไมค์ตัวนี้เราทำงานทั้งหมดแล้ว คือ Windows ใช้งานได้ปกติ ลง driver ไมค์พูดไปปุ๊บเสียงสถานะทำงานนะครับ test มาแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาดูต่อมาเลยครับ มาดูที่หัวข้อกดมาที่ในส่วนของตัว Privacy ครับ นี่นะครับ กดตรงนี้เลยนะครับ Privacy นะครับ หรือ Security นะครับ กดเข้ามาปุ๊บ จากนั้นให้เลื่อนลงมาครับ จะเห็นหัวข้อคำว่า Microphone อันนี้นะครับ กดเข้าไปครับ สิ่งที่น้องจะเห็นก็คือมันจะมีในเรื่องของตัว Microphone Access นะครับ ก็คือตอนนี้นะครับ ต้องสถานะ on นะ ถ้า off อยู่ไมค์จะไม่ทำงานเลย ถึงตัวไมค์ที่เรา test เมื่อกี้เรากลับไปดูดูที่ sound นะ เดี๋ยวพี่ก๊อฟให้ดูนะ ดูที่ sound นะครับ นี่นะครับ sound เนี่ยจะเห็นว่า เฮ้ย ไมค์มันมีแสดงนะ กดเข้าไป test สิ อ่ากด test สวัสดีครับ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ เนี่ยฮะ ตอนนี้ test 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 เห็นไหมเฮ้ย ไมค์ไม่ทำงานเลย ทั้งที่ เออ อุปกรณ์ก็เห็น เมื่อกี้ยัง test ติดปกติ แต่ทำไมมันไม่ทำงานเลย เห็นไหมฮะ มาจากตรงนี้เลยนะครับ มาจากหัวข้อ privacy ก็คือเราเนี่ยกดเข้ามาตรงนี้ไปที่หัวข้อไมค์เราปิดอุปกรณ์ไม่ให้ทำงานไงครับ อุปกรณ์มองเห็นนะครับ Driver Sound ครบใช้งานได้ปกติ แต่อยู่ดีมันไม่ทำงาน ก็มาจากตัวนี้เราไปปิด Access ก็คือไปปิดไม่ให้มันทำงาน เนื่องจากอะไรพวกเราป้องกันแฮกเกอร์แอบมาแอบฟังเรา เราก็ไปปิด Privacy ตรงนี้นะครับ บางครั้งมัน Windows มันทำงานเองอ่ะเราอาจจะไปเผลอกดยอมรับในการปิดมันนะครับ หรือตัวเราไปบล็อกมันนะครับ หรือ Windows มันบั๊กก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เข้ามาดูที่หัวข้อ Privacy ครับ แล้วกดตรงนี้จาก Off ให้เป็น On ครับ อันดับแรกก่อนเลยนะนะครับ นี่คือ ไมค์เห็นปกติ น่าจะใช้งานได้ แต่ไม่ทำงานก็เพราะเราไปปิดการตั้งค่าความปลอดภัยนะครับ เลื่อนลงมาอีกนิดนึงครับ อันนี้ต่อมานะ เอ๊ะมันเปิดอยู่ครับพี่ แต่ Test แล้วก็เสียงเข้านะ แต่ทำไมมันใช้ไม่ได้ เห็นอะไรไหมครับ นี่คือแอปพลิเคชัน อย่างที่น้องบางคนบอกพี่ Xbox Game Bar เนี่ย ผมใช้ไม่ได้ เห็นไหม Voice Recorder ใช้ไม่ได้ เห็นไหม อันนี้ถ้าเกิดสมมุติเราใช้เป็นแอปบันทึกเสียงไม่ทำงานนะครับเนี่ย เห็นไหม เราไป off มันอยู่ไงครับ เราต้องไปกด on นะครับ เนี่ยฮะ อะไรที่เราใช้แล้วอ่านสักนิดนึงนะครับ ซึ่งแอปพวกนี้นะครับ เราสามารถไปเช็คดูว่า เฮ้ย บางทีเนี่ยเราไปปิดมันนะครับ ไป off มันนะครับ มันก็เลยไม่ไม่สามารถใช้งานได้นะครับ อันเนี้ยเราจะต้องไปเปิด อย่างเช่น โอ บี เอส เห็นไหมแอป โอ บี เอส ก็มีเหมือนกัน ถ้าเกิดเราไป off มันปุ๊บ เราเปิดไมค์ก็ไม่ทำงานนะครับ นี่คือความปลอดภัยที่ทำให้ไมค์เนี่ยไม่ดังไม่ทำงาน สองอย่างนะครับที่วันนี้พี่ก๊อฟแนะนำก็คืออย่างแรกเช็คก่อนว่าอุปกรณ์มันทำงานหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดอุปกรณ์มันทำงานนะครับ ในตัวของ Driver Sound ตรงนี้ Sound ตรงนี้นะครับ กดที่ที่ Sound เหมือนกันย้อนกลับมา จะต้องแสดงสถานะแสดงเห็นนะครับ ต่อมาถ้าแสดงเห็นแล้วนะครับ กดเข้าไปเพื่อ test retest อีกทีนึงสิแล้วกดเข้าไปได้นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วกดคำว่า start test แล้วกด test เลยว่า เอ๊ะ เสียงเข้าไหมพูดไปแล้วทดสอบดูครับครับฮัลโหลฮัลโหลอ่า แล้วก็อยู่ stop test มันก็จะแสดงสถานะว่า อ๋อ เสียงเข้ากี่เปอร์เซ็นต์จากตัวที่เราตั้งค่าไว้นะครับ ถ้าต่ำลงไปถ้าเกิดเสียงมันไม่ดัง เราก็ต้องไปปรับคุณภาพเสียงนะครับ ก็คือนี่เร่งไมค์นี่เห็นไหมเร่งไมค์หรือว่าเสียงมันเบาไปนะครับ ซึ่งต้องบอกว่า Windows สิบเอ็ด เนี่ยง่ายตรงที่ว่าเราสามารถเร่งไมค์ตรงนี้ได้เลยง่ายมาก ตรงนี้เป็นข้อดีเลยนะนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเป็น Windows สิบ เนี่ยเราต้องเข้าไปเยอะหน่อยนะครับ ตรงนี้แหละครับ ขั้นตอนแรกก็คือเช็คอุปกรณ์กับซาวว่าทำงานไหม ต่อมานะครับ ย้ำอีกทีก็คือเรื่องของตัวความปลอดภัยนะครับ Privacy นะครับ ก็คือเรื่องของ Security เราไปตั้งค่าไมค์หรือเปล่านะครับ ว่ามันปิดไว้นะครับ ถ้าเป็น off ไว้ปุ๊บ ยังไงไมค์ก็ไม่ทำงานครับ ถ้าเป็น on ทำงานครับ ถ้า on แล้วยังมีปัญหาใช้ไม่ได้ มาเช็คดูซิว่าแอปพลิเคชันเนี่ยมันไม่ทำงานเราไม่เปิดไว้หรือเปล่านะครับ และนี่ก็คือวิธีการแก้ไขปัญหาไมค์ไม่ทำงานใน Windows สิบเอ็ด เบื้องต้นครับ และนี่ก็คือเทคนิควิธีการแก้ไขปัญหาไมโครโฟนเสียงไม่ดังใน Windows สิบเอ็ด ที่เราควรรู้นะครับ ใครที่อัปเกรดนะครับเป็น Windows สิบเอ็ด แล้ว หรือลง Windows สิบเอ็ด ใหม่แล้ว เจอปัญหาว่าไมค์ไม่ทำงานเสียงไม่ดังนะครับ ลองนำเทคนิคนี้ของพี่ก๊อฟไปใช้งานกันดูครับ ถ้าชอบคลิปนี้และเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์พี่ก๊อฟด้วยนะครับ และต้องขอบคุณทุกกำลังใจในการกดติดตามครับ อยากสนับสนุนเราครับช่วยกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch ไฟว์ ไอ ที ครับ